คำที่เราคุ้นหูอาจจะเคยเห็นผ่านหน้าจอโทรทัศน์ในพระราชพิธีสำคัญ ภาพของชายในเครื่องแบบสง่างาม ยืนนิ่งสงบ แต่สายตาคมกริบดุจเหยี่ยว พวกเขาคือใคร คือทหารหน่วยไหน และนอกเหนือจากภาพที่เราเห็น แท้จริงแล้ว พวกเขาทำอะไรอยู่เบื้องหลังม่านแห่งความเงียบนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าจากตำราเรียน ไม่ใช่ข้อมูลจากเอกสารสาธารณะ แต่มันคือเรื่องราวจากลมหายใจของคนคนหนึ่ง ชายที่ครั้งหนึ่งเคยยืนอยู่ในใจกลางของหน้าที่นั้น พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร เราอาจรู้จักเขาในฐานะมือปราบขุนดง ตำรวจตงฉิน ผู้ไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆ แต่มีอีกบทบาทหนึ่งในชีวิตของเขาที่น้อยคนจะเคยได้ยิน บทบาทที่หล่อหลอมตัวตน จิตวิญญาณ และความเข้าใจในคำว่าชาติของเขาไปตลอดกาล บทบาทของราชองครักษ์พิเศษ วันนี้เราจะไม่ได้มาฟังเรื่องการไล่ล่าผู้ร้าย แต่เรากำลังจะเข้าไปสำรวจโลกของผู้พิทักษ์ โลกที่เกียรติยศมีค่ามากกว่าชีวิต โลกที่ความภักดีคือลมหายใจเข้าออก และโลกที่การอุทิศตนไม่เคยต้องการให้ใครจดจำ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าราชองครักษ์คือทหารที่มีหน้าที่ถวายการอารักขาความปลอดภัยในเชิงกายภาพ นั่นเป็นความจริง แต่เป็นเพียงเศษเสี้ยวเดียวของความจริงทั้งหมด ในโครงสร้างความมั่นคงขั้นสูงสุดของชาติ มีหน่วยงานที่ทำหน้าที่เป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจของระบบ บุคลากรในหน่วยนี้ไม่ได้ถูกคัดเลือกจากความสามารถในการรบเพียงอย่างเดียว แต่ถูกคัดจากรหัสพันธุกรรมทางความคิดที่หายากยิ่ง พวกเขาคือราชองครักษ์พิเศษ คำว่าพิเศษในที่นี้ไม่ได้หมายถึงยศตำแหน่งหรือสิทธิเหนือใคร แต่มันหมายถึงภารกิจที่พิเศษกว่าหน่วยรบใดๆ ภารกิจของพวกเขาไม่ใช่การพุ่งเข้าปะทะกับศัตรูที่มองเห็น แต่คือการป้องกันภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ภัยที่อาจกัดกร่อนแก่นกลางของประเทศจากภายใน จุดกำเนิดของแนวคิดนี้ย้อนกลับไปได้ไกลในประวัติศาสตร์ของทุกอารยธรรม จากกองทหารพรีโตเรียนของจักรวรรดิโรมัน ซามูไรผู้พิทักษ์โชกุน หรือองครักษ์เสื้อแพรในราชวงศ์หมิง ทุกอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ล้วนมีกลุ่มคนที่ถูกคัดเลือกมาอย่างพิถีพิถันที่สุด เพื่อทำหน้าที่เป็นปราการด่านสุดท้าย ไม่ใช่แค่ปกป้องตัวบุคคล แต่ปกป้องสัญลักษณ์และอุดมการณ์ของชาติ สำหรับประเทศไทย หน่วยราชองครักษ์พิเศษคือภาพสะท้อนของแนวคิดนั้น ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนที่ต้องการชื่อเสียง ไม่ใช่ที่สำหรับคนที่ต้องการความก้าวหน้าทางอาชีพแบบก้าวกระโดด แต่เป็นที่สำหรับคนที่เข้าใจว่า บางหน้าที่อยู่เหนือคำว่าตัวตน พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรก้าวเข้ามาสู่โลกใบนี้ไม่ใช่ด้วยความบังเอิญ แต่ด้วยแววตา เรื่องเล่าจากคนใกล้ชิดในอดีตบอกว่า ในช่วงชีวิตวัยหนุ่มของนายตำรวจที่ชื่อเรวัชผู้บังคับบัญชาระดับสูงหลายท่านมองเห็นบางอย่างที่แตกต่าง พวกเขามองเห็นความนิ่งในสถานการณ์ที่โกลาหล มองเห็นความเด็ดขาดที่ไม่ปนเปื้อนด้วยอารมณ์ และที่สำคัญที่สุด พวกเขามองเห็นความภักดีที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากคำสั่ง แต่มาจากรากของจิตสำนึก การคัดเลือกเข้าสู่กระบวนการฝึก ไม่ได้มีประกาศรับสมัครอย่างเป็นทางการ มันเริ่มต้นจากการจับตาดู คนที่ถูกเลือกจะถูกเฝ้ามองพฤติกรรมในทุกมิติเป็นเวลาหลายเดือน หรืออาจจะหลายปี โดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่เคยรู้ พวกเขาไม่ได้มองหาคนที่ยิงปืนแม่นที่สุด หรือคนที่ร่างกายแข็งแกร่งที่สุด เพราะสิ่งเหล่านั้นฝึกกันได้ แต่สิ่งที่พวกเขาค้นหาคือสิ่งที่ฝึกกันไม่ได้ นั่นคือสันดาน สันดานของความซื่อตรง สันดานของความเสียสละ และสันดานของความสามารถในการเก็บความลับให้ตายไปพร้อมกับตัวเอง พลตทเรวัชเคยเล่าถึงการฝึกในช่วงเวลานั้นด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง แต่แฝงไปด้วยความทรงจำที่คมชัด การฝึกมันไม่ใช่แค่เรื่องวิ่ง เรื่องยิงปืน ไม่ใช่ อันนั้นมันแค่เปลือก หัวใจของมันคือการทำลายตัวตนของเรา เขาจะบีบคุณ กดดันคุณ ทดสอบคุณในทุกทางที่จะทำได้ ทำให้คุณอดนอน อดข้าว ทำให้คุณเหนื่อยจนแทบอยากจะตาย เพื่อจะดูว่าในวินาทีที่คุณอ่อนแอที่สุด คุณยังเป็นคนเดิมอยู่ไหม เขาสอนให้จำทุกอย่าง ทุกรายละเอียด ใบหน้าคน ทะเบียนรถ ทางหนีทีไล่ สอนให้คิดล่วงหน้าสามก้าวเสมอ ศัตรูจะทำอะไร เราต้องรู้ก่อน ถ้าเห็นคนล้วงกระเป๋า ในหัวเราต้องประมวลผลเสร็จแล้วว่านั่นคือปืนหรือโทรศัพท์ ถ้าเป็นปืนจะยิงจากมุมไหน เราจะเอาตัวเข้าไปบังจากทิศทางไหน ทั้งหมดนี้ต้องเกิดขึ้นใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที แต่ที่หนักที่สุดคือการฝึกจิตใจ เขาสอนให้เราเป็นเงา เงาไม่มีตัวตน เงาไม่มีความรู้สึกส่วนตัว มีแต่หน้าที่ เขาจะยื่นสถานการณ์สมมุติที่บีบคั้นหัวใจที่บีบคั้นที่สุดมาให้คุณ เช่น ให้เลือกระหว่างชีวิตคนในครอบครัวกับการรักษาความลับของชาติ แล้วให้คุณตอบ คำตอบของคุณจะบอกทุกอย่างว่าคุณใช่หรือไม่ใช่คนของที่นี่ กระบวนการนี้ในทางจิตวิทยาคือการ deconstruction และ reconstruction การรื้อถอนตัวตนเก่าที่เต็มไปด้วยความต้องการส่วนตัว ความกลัว ความรัก ความผูกพัน แล้วสร้างขึ้นมาใหม่บนรากฐานเดียวที่มั่นคง นั่นคือหน้าที่ มันคือการเปลี่ยนมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นเครื่องมือที่มีชีวิตของอุดมการณ์ คนเหล่านี้จะมองโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พวกเขามองเห็นภัยคุกคามในรอยยิ้มที่เป็นมิตร ได้ยินคำโกหกในคำสรรเสริญเยินยอ พวกเขากลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เงียบงันของสังคม หลายคนอาจตั้งคำถามว่า ชีวิตแบบนั้นมีความสุขได้อย่างไร คำตอบอาจอยู่ในคำพูดของพลตทเรวัชที่เคยกล่าวไว้ ความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกัน ความสุขของผมคือการได้เห็นทุกอย่างปกติ การที่คนไทยตื่นเช้ามาทำมาหากินได้ ส่งลูกไปโรงเรียนได้ กลับบ้านนอนหลับอย่างปลอดภัยได้ ไอ้ความปกติธรรมดาพวกนี้แหละ คือผลลัพธ์ของงานที่เราทำ เราทำงานในเงามืดเพื่อให้แสงสว่างมันยังคงอยู่ เราไม่ต้องการให้ใครเห็น ไม่ต้องการให้ใครรู้ ขอแค่ให้มันปกติ นั่นคือรางวัลสูงสุดแล้ว เกียรติยศของพวกเขาจึงไม่ใช่สิ่งที่ประดับอยู่บนบ่า แต่มันคือศีลธรรมที่ประดับอยู่ในใจ บางคนปกป้องประเทศด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่คนเหล่านี้ปกป้องด้วยวินัยและความซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์สูงสุด หน้าที่ของราชองครักษ์พิเศษไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอารักขาบุคคล แต่ครอบคลุมไปถึงการกรองข้อมูล การประเมินสถานการณ์ความมั่นคงที่ซับซ้อน การปฏิบัติภารกิจลับที่ส่งผลต่อดุลอำนาจของประเทศ พวกเขาคือหน่วยข่าวกรองเคลื่อนที่ที่มีชีวิตและจิตใจ คือคนที่ต้องตัดสินใจเรื่องความเป็นความตายของคนอื่นและของตัวเองในเสี้ยววินาที พลตรวจโทเรวัชเคยเผชิญกับสถานการณ์เช่นนั้นนับครั้งไม่ถ้วน สถานการณ์ที่ไม่มีอยู่ในตำราเล่มไหน มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ไม่เคยถูกบันทึกอย่างเป็นทางการ แต่ถูกเล่าต่อกันมาในวงใน ถึงเหตุการณ์เผชิญหน้าในตรอกแคบ มันเกิดขึ้นในช่วงที่สถานการณ์การเมืองภายในประเทศกำลังคุกรุ่น มีกลุ่มอำนาจเก่าพยายามเคลื่อนไหวเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เป็นไปตามครองรอง พลตรวจโทเรวัชในขณะนั้นได้รับมอบหมายภารกิจลับในการติดตามและสืบสวนบุคคลสำคัญคนหนึ่งของกลุ่มเคลื่อนไหวนั้น ซึ่งเป็นนายทหารระดับสูงที่มีบารมีและลูกน้องเต็มไปหมด การติดตามดำเนินไปอย่างเงียบเชียบเป็นเวลาหลายสัปดาห์ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ข้อมูลบ่งชี้ว่า เป้าหมายกำลังจะเดินทางไปพบกับผู้บงการในสถานที่ลับแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านอาหารเก่าในตรอกเล็กๆ ย่านชานเมือง พลตรวจโทเรวัชตัดสินใจนำทีมขนาดเล็กเข้าไปในพื้นที่ แต่สั่งให้ทุกคนประจำอยู่รอบนอก ส่วนตัวเขาเองจะเข้าไปคนเดียว เขาปลอมตัวเป็นคนงานในร้าน สวมเสื้อผ้าเก่าๆ ใช้ชีวิตกลมกลืนกับคนในตรอกนั้นอยู่หลายวัน เพื่อสร้างความคุ้นเคย คืนนั้นเป้าหมายเดินทางมาถึง พร้อมกับลูกน้องคุมการอีกสี่คน ทุกคนเป็นหน่วยรบพิเศษเก่า อาวุธครบมือ และสายตาไม่เคยวางใจใคร พลตรวจโทเรวัชในคราบของคนงานกำลังเช็ดโต๊ะอยู่มุมหนึ่งของร้าน ห่างจากโต๊ะของเป้าหมายไม่ถึงสิบเมตร เขาได้ยินทุกคำสนทนา แผนการทั้งหมด ชื่อของคนที่เกี่ยวข้อง มันคือข้อมูลชิ้นสำคัญที่จะหยุดยั้งหายนะของประเทศได้ แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หนึ่งในลูกน้องของเป้าหมาย ซึ่งเคยผ่านการฝึกหลักสูตรเดียวกันกับพลตรวจโทเรวัชเมื่อหลายปีก่อน เดินผ่านเขาและชะงักไปชั่วครู่ สายตาของทั้งสองสบกันเพียงเสี้ยววินาที แต่มันนานราวกับชั่วนิรันดร์ ในแววตาของลูกน้องคนนั้นมีทั้งความตกใจ ความสับสน และความลังเล เขายังจำแววตาของครูฝึกคนนี้ได้ วินาทีนั้นพลตรวจโทเรวัชรู้ตัวว่าความลับแตกแล้ว เขามีปืนพกซ่อนอยู่ที่เอวด้านหลัง และมีมีดสั้นอยู่ที่ข้อเท้า เขารู้ว่าเขาสามารถจัดการลูกน้องคนนั้นได้ในไม่กี่วินาที แต่เสียงปืนจะทำให้ทุกอย่างพังทลาย ภารกิจจะล้มเหลว และเขาอาจจะไม่ได้เดินออกจากตรอกนั้นอีกเลย ลูกน้องคนนั้นค่อยๆหันกลับไปหาหัวหน้าของเขา อ้าปากเตรียมจะพูดอะไรบางอย่าง ในความเงียบที่บีบหัวใจนั้น พลตำรวจโทเรวัชไม่ได้ยกปืนขึ้น เขาไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนก เขายังคงยืนนิ่ง ในมือยังคงถือผ้าขี้ริ้วที่ใช้เช็ดโต๊ะ แต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่ลูกน้องคนนั้น เป็นสายตาที่ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นสายตาที่ส่งสารบางอย่างที่ทรงพลังกว่านั้น สารที่คนที่เคยผ่านการหล่อหลอมแบบเดียวกันเท่านั้นจะเข้าใจ มันคือสายตาที่ถามว่า หน้าที่ของเราคืออะไร และเกียรติของเราอยู่ที่ไหน เขากำลังเดิมพัน เดิมพันด้วยชีวิตของเขาและอนาคตของประเทศ บนจิตสำนึกของชายคนหนึ่งที่เคยถูกสอนมาเหมือนกัน เวลาหยุดเดินในตรอกแคบแห่งนั้น ลูกน้องคนนั้นยังคงยืนนิ่ง สายตาของเขายังคงจับจ้องอยู่ที่หัวหน้า ปากของเขาอ้าค้าง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา พลตำรวจโทเรวัชไม่ได้ขยับตัว เขายังคงเป็นเพียงคนงานเช็ดโต๊ะ แต่พลังงานที่แผ่ออกมาจากร่างของเขานั้น มันหนักหน่วงจนทำให้อากาศในร้านอึดอัด แล้วชายคนนั้นก็ค่อยๆหุบปากลง เขาหันกลับมามองพลตำรวจเรวัชอีกครั้ง ครั้งนี้ในแววตาของเขาไม่มีความสับสนอีกต่อไป มีเพียงความเข้าใจและการยอมรับในชะตากรรม เขาพยักหน้าเล็กน้อย ช้าๆ เป็นการพยักหน้าที่ไม่มีใครในโต๊ะนั้นสังเกตเห็น ยกเว้นคนคนเดียวที่เขาส่งสารไปถึง จากนั้นเขาก็หันกลับไปพูดกับหัวหน้าของเขาด้วยน้ำเสียงปกติ ไม่มีอะไรครับนาย ผมแค่รู้สึกคุ้นๆหน้าคนงานคนนี้ แต่คงจำคนผิด ลมหายใจที่ถูกกลั้นไว้ ถูกผ่อนออกมาอย่างเงียบเชียบที่สุด ภารกิจดำเนินต่อไป ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งต่อไปยังหน่วยเหนือ และในอีกไม่กี่วันต่อมา แผนการร้ายนั้นก็ถูกหยุดยั้งไว้ได้ ไม่มีการเสียเลือดเนื้อ ไม่มีใครรู้ว่า เส้นด้ายแห่งสันติภาพของประเทศในวันนั้น แขวนอยู่บนการตัดสินใจของชายสองคนในร้านอาหารเล็กๆแห่งนั้น นี่คืออีกมิติหนึ่งของราชองครักษ์พิเศษ ที่การต่อสู้ไม่ได้เกิดขึ้นในสนามรบ แต่เกิดขึ้นในจิตใจของมนุษย์ ชัยชนะไม่ได้วัดกันที่จำนวนศพของศัตรู แต่วัดกันที่ความสงบที่ยังคงดำรงอยู่ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า คนที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่คนที่ยิงปืนเก่งที่สุด แต่คือคนที่สามารถโน้มน้าววิญญาณของคนอื่นได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว แล้วชีวิตของคนเหล่านี้ต้องแลกกับอะไรบ้าง การเป็นเงาหมายความว่า คุณต้องยอมสละแสงสว่างในชีวิตส่วนตัว พลตำรวจโทเรวัชเคยยอมรับว่า ช่วงเวลาที่เขาทุ่มเทให้กับภารกิจเหล่านี้ เขาแทบไม่มีเวลากลับบ้าน เขาไม่มีโอกาสได้เห็นลูกเติบโตในทุกย่างก้าว ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติ ทุกครั้งที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก มันคือสัญญาณของการเรียกตัว ที่เขาต้องทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แล้วหายเข้าไปในความมืด โดยไม่สามารถบอกใครได้แม้แต่คนเดียว ว่าเขากำลังจะไปไหน ไปทำอะไร และจะได้กลับมาอีกหรือไม่ มันคือความโดดเดี่ยวที่กัดกินหัวใจ คือภาระที่ต้องแบกรับไว้บนบ่าเพียงลำพัง คำถามที่น่าสนใจคือ เราในฐานะคนยุคใหม่ ยังเชื่อในคำว่าเกียรติ เหมือนคนรุ่นนั้นอยู่ไหม ในยุคที่ทุกอย่างวัดกันด้วยมูลค่า ด้วยยอดไลค์ ด้วยความสำเร็จที่จับต้องได้ การอุทิศตนเพื่อบางสิ่งที่มองไม่เห็น เพื่ออุดมการณ์ที่ไม่สามารถแปลงเป็นเงินได้ อาจดูเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก หรืออาจจะดูโง่ในสายตาของใครบางคน แต่สำหรับคนอย่างพลตำรวจโทเรวัชและราชองครักษ์พิเศษคนอื่นๆ เกียรติยศไม่ใช่สิ่งของ แต่มันคือภาวะของการดำรงอยู่ คือการรักษาสมดุลของจักรวาลภายในตัวเอง ระหว่างความต้องการส่วนตัวกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกเขาไม่ได้ปฏิเสธความเป็นมนุษย์ พวกเขายังมีความลับ ความกลัว ความเจ็บปวด แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามมันไป ไม่ใช่ด้วยการกดข่ม แต่ด้วยความเข้าใจ เข้าใจว่าความเจ็บปวดของตัวเองนั้นเล็กน้อยเหลือเกิน เมื่อเทียบกับความอยู่รอดของชาติ ถ้าเป็นเราจะกล้ายืนตรงหน้าอันตราย โดยไม่มีใครบันทึกชื่อไว้หรือไม่ จะกล้าทำงานที่ไม่มีวันได้รับคำขอบคุณ แต่หากผิดพลาดแม้ครั้งเดียว จะถูกตราหน้าว่าล้มเหลวไปตลอดกาลหรือไม่ นี่คือคำถามที่คนเหล่านี้ตอบด้วยการกระทำตลอดชีวิตของพวกเขา ช่วงเวลาที่ถือเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของราชองครักษ์ คือช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความตายของตัวเอง มีเหตุการณ์หนึ่งที่พลตำรวจโทเรวัชเคยเล่าไว้ เป็นภารกิจอารักขาบุคคลสำคัญในพื้นที่สีแดงทางภาคใต้ สถานการณ์ในตอนนั้นเต็มไปด้วยความรุนแรง มีข่าวกรองว่าขบวนรถที่ท่านต้องร่วมเดินทางด้วย เป็นเป้าหมายหลักของการซุ่มโจมตี ก่อนวันเดินทาง ผู้บังคับบัญชาเรียกเขาไปพบการส่วนตัว และมอบทางเลือกให้ ว่าเขาสามารถถอนตัวจากภารกิจนี้ได้ เพราะเขามีครอบครัว มีลูกเล็ก ไม่มีใครจะตำหนิเขาได้ถ้าเขาจะเลือกชีวิต ผมมองหน้าท่าน แล้วผมก็ตอบไป ผมถอนตัวไม่ได้ครับ มันไม่ใช่เพราะผมกล้าหาญกว่าใคร ไม่ใช่ว่าผมไม่กลัวตาย ผมกลัว ผมคิดถึงหน้าลูก คิดถึงหน้าเมีย แต่ในหัวผมมันมีอีกเสียงหนึ่งดังกว่า เสียงที่มันบอกว่า นี่คือหน้าที่ ถ้าเราในฐานะคนที่ถูกฝึกมาเพื่อการนี้ยังถอย แล้วใครจะทำ คืนนั้นผมกลับไปที่ห้อง ผมเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง เป็นจดหมายลา ผมบอกทุกอย่างที่อยากจะบอกกับครอบครัว ผมขอโทษที่ไม่ได้เป็นพ่อที่ดี ไม่ได้เป็นสามีที่ดี แต่ผมอยากให้เขารู้ว่า ทุกสิ่งที่ผมทำ ผมทำเพื่อปกป้องบ้านที่พวกเขาอยู่ จากนั้นผมก็พับมันเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ แล้วก็หลับ หลับอย่างสนิทใจที่สุดคืนหนึ่งในชีวิต เพราะผมยอมรับมันแล้ว ผมยอมรับว่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันสุดท้าย และเมื่อคุณยอมรับความตายได้ ความกลัวทั้งหมดมันก็จะหายไป เหลือแต่ความนิ่ง ความสงบ และสมาธิที่จดจ่ออยู่กับภารกิจตรงหน้าเท่านั้น ขบวนรถในวันนั้นถูกซุ่มโจมตีจริงๆ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว เสียงปืนดังขึ้นจากทุกทิศทาง ในภาวะที่ทุกคนตื่นตระหนก ทีมของพลตทเรวัชคือกลุ่มคนที่นิ่งที่สุด พวกเขาปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ทุกขั้นตอน เข้าประจำตำแหน่ง ยิงต่อสู้เพื่อเปิดทาง และนำบุคคลสำคัญออกจากพื้นที่อันตรายได้อย่างปลอดภัย ในเหตุการณ์นั้นมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายนาย แต่ภารกิจสำเร็จลุล่วง จดหมายลาที่พลตทเรวัชเขียนไว้ไม่เคยถูกเปิดอ่าน เหตุการณ์นี้คือแก่นแท้ของจิตวิญญาณราชองครักษ์ มันคือการเตรียมพร้อมที่จะสละชีพ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แต่ด้วยสติและความเต็มใจ มันคือความเสียสละขั้นสูงสุดที่ไม่ได้เกิดขึ้นในสนามรบเปิด แต่เกิดขึ้นในใจของตัวเอง ตั้งแต่คืนก่อนที่กระสุนนัดแรกจะดังขึ้นเสียอีก นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คนเหล่านี้ไม่ได้แค่ทำงานเป็นผู้พิทักษ์ แต่พวกเขาเป็นผู้พิทักษ์ มันคือตัวตน คือจิตวิญญาณที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับหน้าที่ เรื่องราวของพลตทเรวัชกลิ่นเกษรในบทบาทของราชองครักษ์พิเศษ เป็นเพียงหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครได้อ่าน ของเหล่าเงาองครักษ์ อีกนับร้อยนับพันคน ที่อุทิศทั้งชีวิตของพวกเขาเพื่อรักษาความสงบสุขของแผ่นดินนี้ พวกเขาคือคนที่เดินสวนกับเราบนท้องถนน คือคนที่อาจจะนั่งอยู่ในร้านกาแฟร้านเดียวกับเรา โดยที่เราไม่มีทางรู้เลยว่า ในสมองของเขากำลังประมวลผลความเสี่ยงอะไรอยู่ หรือในหัวใจของเขาแบกรับความลับอะไรของชาติเอาไว้ พวกเขาไม่เคยต้องการคำยกย่อง ไม่เคยต้องการเหรียญกล้าหาญ เพราะความสำเร็จของงานที่พวกเขาทำคือการที่ไม่ต้องมีใครรู้ว่าพวกเขามีตัวตน ความปกติสุขในชีวิตประจำวันของเราทุกคน อาจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มันคือผลลัพธ์ของการทำงานหนัก และการเสียสละของใครบางคน ที่เราไม่เคยเห็นหน้า และอาจจะไม่มีวันได้รู้จักชื่อ ครั้งต่อไปที่คุณเห็นชายในเครื่องแบบยืนสงบนิ่งอยู่มุมใดมุมหนึ่ง ลองมองให้ลึกลงไปกว่าภาพที่เห็น เพราะเบื้องหลังความสงบนิ่งนั้น คือจิตวิญญาณที่พร้อมจะลุกเป็นไฟ เพื่อปกป้องสิ่งที่คุณรัก คนเหล่านี้ไม่ต้องการคำสรรเสริญ เพราะหน้าที่คือคำตอบสุดท้ายของชีวิตพวกเขาแล้ว